บางทีก็ไม่ค่อยคุ้มค่ากันเท่าไหร่ค่ะ 50 เท่าไม่ได้หมายความว่าเขามีความหนา 50 เท่านะคะ A aging B burn สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าจากห้องเรียนความงามค่ะ ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็ออกจากบ้านกันแล้วบ้างเนาะ บางคนก็อาจจะกลับไปทำงานแล้วค่ะ และสิ่งที่ปุ๊กอยากจะมาพูดให้ฟังในวันนี้ก็คือ อยู่บ้านนานๆนะคะ อาจจะละเลยแล้วก็ลืมไปนะคะ อยู่บ้านก็ทาแต่มอยเจอไรเซอร์ค่ะ แต่เราลืมสิ่งสำคัญไปค่ะ ก็คือกันแดดนะคะ อยู่บ้านทากันแดดบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ทานะคะ วันนี้ต้องออกจากบ้านต้องทากันแดดแล้วล่ะ แต่ประเด็นก็คือว่าเราทากันแดดของเราทุกวัน เรารู้ไหมคะว่าสัญลักษณ์ที่อยู่บนกันแดดของเราไม่ว่าจะเป็น SPF เอยหรือ PA plus เอยเนี่ยคืออะไร นะคะ พี่บุ๊กจะเล่าให้ฟังค่ะ ในแดดของเราเนี่ยนะคะจะมีรังสีอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีรังสี UVA UVB นั่นเองเท่าที่เรารู้จักกันมานะคะ SPF ค่ะ จะทำหน้าที่ดูแลแล้วก็ปกป้องผิวจาก รังสี UVB นะคะ แต่ PA จะทำหน้าที่ดูแลผิวจากรังสี UVA นั่นเอง แล้วเขาแตกต่างกันยังไงล่ะคะ ระหว่าง UVA กับ UVB จำง่ายๆแบบนี้ค่ะ A aging B burn A aging B burn แปลว่ารังสี UVA ค่ะ จะทำให้เราแก่ก่อนวัย และรังสี UVB จะทำให้เรามีผิวที่ดำแล้วก็ไหม้มากกว่านั่นเองนะคะ เพราะว่าทำไม เพราะว่าความยาวของลำแสงของรังสีทั้งสองเนี่ยต่างกันนะคะ ทำให้ทำร้ายผิวเราในชั้นลึกที่ต่างกันนั่นเอง แล้วทีนี้เราก็จะเห็นอีกว่าเขาก็จะมีว่า SPF 50 นะคะ SPF 50 เนี่ยที่บอกว่าอาจจะปกป้องผิวเราได้ 50 เท่านะคะ ในความเป็นจริงแล้วอะค่ะคำว่า 50 เท่าไม่ได้หมายความว่าเขามีความหนา 50 เท่านะคะ แต่หมายความว่าเขาทำให้ผิวเราเนี่ยมีความทนทานต่อแสงแดดมากกว่าสภาวะปกติของเราถึง 50 เท่าเวลา นั่นเอง แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าปกติแล้วเนี่ยนะคะ เราอยู่ในแสงแดดสัก 10 นาทีแล้วเนี่ยผิวเราก็ถูกทำร้ายละนะ ถ้าเราใช้ SPF 50 ไปก็แปลว่าเขาจะมีความสามารถผิวเราเนี่ยจะมีความสามารถในการทนต่อแดดมากขึ้นอีก 50 เท่านั่นเองค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ในชีวิตจริงอะค่ะ เราอยู่ในแสงแดดอะค่ะ โดยมีปัจจัยแวดล้อมอื่นๆเยอะแยะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดที่ทำให้เรามีเหงื่อ นะคะ เราอาจจะร้อนมีเหงื่อเยอะ หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ทำให้ SPF เนี่ยไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ได้ โดยตรงๆขนาดนั้นนะคะแต่สำหรับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในมือพี่ปุ๊กอะค่ะเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์กันแดดสำหรับชีวิตเมืองนะคะฉะนั้นเขาออกแบบมาเป็นพิเศษมากกว่านั้นก็คือว่าเขาจะช่วยให้ผิวเราเนี่ยไม่ใช่แค่ทนต่อแดดเท่านั้นนะคะแต่เขายังช่วยให้ผิวเราเนี่ยทนต่อความร้อนทนต่อเหงื่อนะคะแล้วก็ สามารถที่จะปกป้องผิวเราได้ยาวนานถึง 12-18 ชั่วโมงเลยแล้วแต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยเขามีคุณสมบัติขนาดไหน นะคะทีนี้ SPF 50อะค่ะเขามีคำถามว่าแล้วทำไมจะต้องใช้ SPF 50อะใช้ SPF อย่างอื่นได้ไหมคะในความเป็นจริงอะค่ะ จากการวิจัยนะคะแล้วก็เป็นที่ยอมรับกันในวงการเลยว่า SPF ที่ช่วยให้ผิวเนี่ยรับแล้วสามารถปกป้องผิวได้ดีที่สุดคือ SPF 30 ค่ะ แต่การที่เรามี SPF 50 เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับการที่เราใส่เสื้อผ้าหนาขึ้นให้กับผิวเรานั่นเองเขาจะเพิ่มการปกป้องผิวเราจากแสงแดดแล้วก็สิ่งแวดล้อมได้ดียิ่งขึ้นเท่านั้นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะการที่ใช้ SPF สูงๆมากๆนะคะบางครั้งเนี่ยผลที่ได้จากการกันแดดกับผลข้างเคียงที่ได้จาก SPF สูงๆเนี่ยบางทีก็ไม่ค่อยคุ้มค่ากันเท่าไหร่ค่ะฉะนั้นผลิตภัณฑ์บางผลิตภัณฑ์เนี่ยก็เลยมีอยู่ที่ SPF 50 เท่านั้นเองที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะถ้า SPF เยอะๆมากๆเข้านะคะเราอาจจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดกันแดดโดยเฉพาะด้วยซ้ำหรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ที่อาจจะเป็นในรูปแบบออยล์เพื่อจะทำความสะอาดกันแดดเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยเราก็อาจจะมีผิวที่อุดตันนะคะแล้วก็ไม่เรียบเนียนถึงเวลาเราก็แต่งหน้าไม่สวยนะที่นี่คือเรื่องราวของ SPF ค่ะถัดไปก็คือเป็นเรื่องราวของ PA ค่ะ PA คือ Protection A นั่นเองนะคะคือเป็นค่าปกป้องรังสี UVA ที่จะทำให้เราแก่ก่อนวัยนั่นเองนะคะค่าการปกป้องรังสี UVA ค่ะเนื่องจากเขาไม่สามารถที่จะระบุได้ชัดเจนเลยว่าเขาสามารถที่จะปกป้องผิวได้มากแค่ไหนไม่เหมือนกับที่เป็น SPF นะคะฉะนั้นการที่จะมาระบุเป็นตัวเลขเลยก็ค่อนข้างยากค่ะฉะนั้นเขาก็เลยใช้สัญลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์บวกเนี่ยค่ะก็คือสัญลักษณ์ plus นี่เองมาบ่งบอกว่าผลิตภัณฑ์นี้นะคะมีค่าการปกป้องผิวจากแสงแดดเนี่ยมากหรือน้อยแค่ไหนนะคะก็ให้เราดูเลยว่าการที่เราจะมีค่าการปกป้องผิวจากแสงแดดหรือรังสี UVA ได้มากเนี่ยควรจะต้องมีPA 3บวกนะคะขึ้นไปนั่นเองถึงจะเป็นค่าการปกป้องที่เหมาะสมนะคะแต่ไม่ว่าจะเป็น3บวกถึง4บวกก็ตามนะคะทั้ง2ค่าการปกป้องนี้เนี่ยก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะคะแต่อาจจะมีองค์ประกอบบางอย่างที่ทำให้ผลิตภัณฑ์บางผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีค่าการปกป้องอยู่ที่3บวกหรือค่าการปกป้องอยู่ที่4บวกนั่นเองนะคะแต่ถือว่า SPF 50 แล้วก็ PA 3บวกเนี่ยก็เป็น ค่าการปกป้องที่เพียงพอสำหรับชีวิตเมืองนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังมีองค์ประกอบอื่นๆอีกมากมายที่จะทำให้เกิดการปกป้องผิวเราได้ตลอดทั้งวันนะคะ ติดทนนาน กันน้ำกันเหงื่อนะคะกันความร้อนด้วย ฉะนั้นก็สามารถที่จะทำให้เราปลอดภัยจากแสงแดดได้ตลอดทั้งวันอยู่แล้วนะคะ แล้วนอกจากในกันแดดเนี่ยเขาจะปกป้องแค่รังสี UVA UVB หรือเปล่านะ เขามีการปกป้องอื่นๆอีกไหมนะคะ พี่ปุ๊กจะติดเอาไว้สำหรับคลิปถัดไปจะมาเล่าให้ฟังว่ากันแดดยุคใหม่เขาปกป้องอะไรกับให้กับผิวเราบ้างนะคะ ขอบคุณที่ติดตามสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ